แกะมาเรียบร้อยแล้ว เอาเลยกันให้ไว กี่โมเป็นมัวแต่โม้ เลยพลาด นึกว่าถ่ายปรากฏว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้ถ่ายแล้ว ดูสิ ขอใบพิเศษมาเหอะยังไม่มาเลยเนี่ยปาเข้าไปอันที่หกก็มั้งเนี่ยเอ๊ะหกหรือห้าวะหกสิ ห้าแกะไปแล้ว ยังไม่ได้ใบพิเศษเลยนะ ได้แต่บาเบลมาสองสามสามใบ เบอร์เก้าสิบแปดบาเบล เห็นเขาว่าหายากกัน แปะไปใบอะเหลือสองใบ เดี๋ยวเก็บไว้แลกได้ เผื่อคนอื่นไม่มีเรามี มันใส่มาแทนเหมือนเหมือนใบพิเศษเลย เอาละครับลุยเลยดีกว่า มาเลยมาเลยลุ้นลุ้นลุ้นเอ้ย โอ้ เขาบอกมีสี่เบอร์ที่มันหายากรู้จริงเปล่านะ แสดงว่าคนเคยคนที่แปะหลายๆเล่มอาจจะหาไม่เจอเบอร์นั้น สองใบครับเลเซอร์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่มีใบพิเศษอีกตามเคย มี บี ซี มานะครับทอรัส เอ้ย จี ซี พูดผิดพูดถูก จี ซี คือ Go Cross ย่อกันดื้อๆปึ๊บ เลเซอร์ เลเซอร์สองใบครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่มีอีกแล้ว ใบพิเศษมันจะเกินมา หุยลุ้นเกินอยู่เนี่ย ทำไมบางคนเขาได้เยอะเราไม่ได้ มีคนไม่ได้เลยก็มีนะ ซื้อทั้ง ซื้อทั้งหลังนี้เจ็บปวดไปเปล่า เศร้า โอ้ ปกติมันน่าจะมาโอ้ เลเซอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้สิบอีกแล้ว ได้สิบ ยังไม่มีได้แปดนะอันนี้ <coughs> ได้สิบตลอดขอสิบเอ็ดได้ไหม สิบเอ็ดดีกว่า พิเศษหรือเปล่าเย้ ไอ้กรอบต้องเอ้ยไม่ใช่อาจจะเป็นไอ้คลอสชุดคลอสแน่ๆนั่นไงว่าแล้ว มาดีใจ เป็น จี ซี เก้า มีแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ๊ะทำไมแพ็คนี้ได้สิบ สิบทั้งหมดหรือเปล่า สิบบ้างแปดบ้างอันนี้สิบล้วน ลุ้นสิบเอ็ดกันดีกว่า ฟับ โอ้อาทิตย์หน้านี้ข้างล่างไม่มีมีแต่ข้างบน สามสี่เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอ้าวอันนี้ได้แปด เนี่ยปนปนกันเห็นไหมล่ะ ต้องมีจนได้ อืมเป็นพิเศษมาน้อย อะไรกันบางคนได้แปดใบบ้าไปแล้วหนึ่งสอง เราไม่ได้สักใบหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ได้สิบมันมีแปดซองเดียว สรุปไม่ได้ใบพิเศษอีกตามเคย